สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการkhaoyoi newsนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับผมปรีชากุลทองกร เจ้าพนักงานเทศกิจครับ เช่นเคยครับ วันนี้เรามีประเด็นหลากหลายนะครับ ที่จะนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบ เริ่มกันที่ความคืบหน้าในการสำรวจความเสียหายของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากพายุฝนกรรโชกแรงเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา รวมไปถึงความคืบหน้าในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในด้านอื่นๆนะครับ ภาพรวมนะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นจากพายุลมกรรโชกแรงที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุนะครับ นายออนอนงศิริชัย นายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อย ได้สั่งการให้ระดมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อดำเนินการเคลียร์พื้นที่ที่มีต้นไม้นะครับหักโค่น โดยต้นไม้ได้หักโค่นขวางเส้นทางสัญจรของพี่น้องประชาชน ซึ่งนอกจาก ต้นไม้ที่หักโค่นขวางเส้นทางแล้วนะครับ ยังมีพี่น้องประชาชนและบ้านเรือนนะครับ ที่ได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือน โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสมาชิกสภาเทศบาลได้ร่วมกับหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทำการลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย โดยความเสียหายเบื้องต้นนะครับ มีทั้งหมดจำนวน สามสิบห้า หลังคาเรือน และช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ นางออนอนงศิริชัย นายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อย ก็ยังยังได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายบริเวณวัดยาง หลังจากเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาได้เกิดพายุฝนที่ทำให้ต้นยางขนาดใหญ่ล้มทับร้านขายอาหารซึ่งอยู่ริมกำแพงวัด จนได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับ ซึ่งในจำนวนบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายนั้นพบว่าบ้านของนายประสิทธิ์แอบุตรซึ่งอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลทับคางได้รับความเสียหายทั้งหลัง แล้วก็นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายถาวรบัวชูและนางนันทวันนางนินยาพร นางนันทวันนินยาพรนะครับ รองนายกเทศมนตรี และคณะผู้บริหารได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย ของบ้านนายประสิทธิ์แอบุตรนะครับ ซึ่งซึ่งได้เสียหายทั้งหลัง และหลังจากนี้เทศบาลตำบลเขาย้อยจะเร่งเชิญคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องเพื่อประชุมและก็พิจารณาให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายต่อไป โดยพี่น้องประชาชนที่ทรัพย์สินนะครับได้รับความเสียหายจากพายุฝน สามารถเข้ามาเขียนคำร้องได้ที่สำนักงานเทศบาล หรือแจ้งผ่านสมาชิกสภาเทศบาล หรือคณะกรรมการชุมชนในพื้นที่ของท่าน เพื่อที่ทางเทศบาลนะครับจะได้เร่งบรรเทาความเดือดร้อน ให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยเร็ว และพี่น้องที่ได้รับความเสียหายนะครับ ที่บ้านเรือนได้รับความเสียหายขอให้ท่านแจ้งเข้ามาที่เทศบาล ภายในสามวันหลังจากเกิดเหตุนะครับ ในส่วนของคำร้องนะครับที่ให้เทศบาลเข้าไปแก้ไขในเรื่องต่างๆนั้น วันนี้ความคืบหน้าในช่วงของคำร้องบอกเหตุนะครับ จะเริ่มกันด้วยความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาไฟทางดับในเขตเทศบาล โดยนะครับเริ่มกันที่บริเวณโพรงโม่ปูนจนถึงสี่แยกไฟแดงเขาย้อย ซึ่งเจ้าหน้าที่กองช่างได้ส่งช่างไฟนะครับเข้าไปดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ไฟทางยังดับอยู่ เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากฟิวส์ขาด โดยวันนี้เจ้าหน้าที่กองช่างจะเร่งเข้าไปตรวจสอบและแก้ไขให้โดยเร็ว ในส่วนของไฟทางบริเวณห้วยกระแทกถึงสี่แยกไฟแดงหมู่ที่หนึ่งตำบลเขาย้อยที่ดับนั้น ช่างไฟของกองช่างนะครับ ก็ได้ดำเนินการแก้ไขให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เช่นเดียวกับไฟทางของหมู่สามหมู่ห้าตำบลเขาย้อย ที่ดับรวมกันทั้งหมดแปดจุด เจ้าหน้าที่กองช่างได้เข้าไปดำเนินการแก้ไขให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และปิดท้ายในช่วงของคำร้องนะครับ ที่ให้ไปซ่อมไฟทางของหนองแหนหมู่ที่สองตำบลทับคาง โดยเจ้าหน้าที่กองช่างก็ได้เข้าไปดำเนินการให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน จากปัญหาไฟทางดับนะครับ เรามากันที่ความคืบหน้าของถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก หน้าโรงงานพลายวินมิลนะครับ หมู่ที่หนึ่งตำบลทับคาง ซึ่งชำรุด โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ไฟนะครับ เจ้าหน้าที่ช่างไฟของกองช่างก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อย โดยหลังจากนี้จะเร่งขออนุมัติเพื่อจัดซื้อวัสดุซ่อมแซมในบริเวณดังกล่าวทันทีนะครับ ส่วนกรณีของนางสายฝนวงชาวนาที่ขออนุญาตตัดถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก พร้อมวางท่อน้ำทิ้งภายในบ้านลงรางสาธารณะนั้น เจ้าหน้าที่กองช่างก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ พร้อมทั้งให้นางสายฝนเขียนคำร้องนะครับ เพื่อเสนอต่อผู้บริหารที่จะพิจารณาต่อไป เรามาต่อกันที่ความคืบหน้าในการขุดลอกวัชพืช ภายในคลองบ้านน้อยถึงท่าเรือ โดยเจ้าหน้าที่กองช่างนะครับ ลงพื้นที่ขุดลอกอย่างต่อเนื่อง และคาดว่าจะใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ ในการขุดลอกนะครับ ซึ่งจะเสร็จสิ้น จากการจากคลองบ้านน้อยนะครับ มากันที่คลองคลองโพตำบลทับคาง โดยวันนี้เจ้าหน้าที่กองช่างได้ลงพื้นที่ขุดลอกวัชพืชเป็นวันแรก และจะเร่งดำเนินการในส่วนที่เหลือให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว ในส่วนของป้ายโฆษณาบริเวณตลาดเทศบาลนะครับ ที่ได้หักล้มลงมา เจ้าหน้าที่งานเทศกิจนะครับดำเนินการตรวจสอบและจัดเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปิดท้ายในช่วงของคำร้องบอกเหตุนะครับ ด้วยการการปรับภูมิทัศน์ การดูแลความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพื้นที่ของเทศบาล โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ตัดหญ้าและกิ่งไม้บริเวณหน้าสหกรณ์ผู้ใช้น้ำดอนทรายนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสร้างให้เกิดภูมิทัศน์และทิวทัศน์ที่สวยงามขึ้น จากคำร้องบอกเหตุนะครับ เรามาต่อกันที่การดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ของเทศบาลของเรา โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานางออนอนงศิริชัย นายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อย พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่กองการศึกษา ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนพิการ ในพื้นที่ของหมู่สี่ตำบลสะพัง พร้อมกันนี้ยังได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้แก่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรืออยู่ระหว่างกักตัว สิบสี่ วัน ในพื้นที่ของตำบลเขาย้อยและตำบลทับคาง ขณะที่การพ่นยาฆ่าเชื้อในบ้านผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเช่นกันครับ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้ลงพื้นที่พ่นยาฆ่าเชื้อให้กับบ้านที่มีผู้ติดเชื้อนะครับ ในพื้นที่ของหมู่สอง หมู่สาม ตำบลทับคาง นอกจากเทศบาลจะดำเนินการพ่นยาฆ่าเชื้อให้กับผู้ติดเชื้อแล้วนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรี ยังได้ลงพื้นที่พ่นยาฆ่าเชื้อในพื้นที่ของชุมชนหนองส้มร่วมใจ และชุมชนบ้านกล้วยสามัคคี โดยมีเจ้าหน้าที่งานป้องกันของเทศบาลตำบลเขาย้อย ให้การสนับสนุนและอำนวยความสะดวกในการฉีดพ่นครั้งนี้ ส่วนการอำนวยความสะดวกในการดูแลพี่น้องประชาชนที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามของหนองชุมพลนั้นนะครับ เทศบาลก็ยังอำนวยความสะดวกอย่างต่อเนื่องครับ โดยเจ้าหน้าที่งานป้องกันได้ดำเนินการส่งน้ำให้กับโรงพยาบาลสนามที่ตำบลหนองชุมพล เพื่ออำนวยความสะดวกแก่บุคลากรทางการแพทย์ ที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ และสำหรับผู้ป่วยด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน และมีความประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนนะครับ สามารถแจ้งความประสงค์ของท่านเข้ามาได้ที่เจ้าหน้าที่อสม หรือแจ้งที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สาม สอง ห้า หก สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ต่อ สอง สาม นะครับ สามารถโทรได้ในวันและเวลาราชการ โดยผู้ที่มีสิทธิจะแจ้งความประสงค์ต้องมีคุณสมบัตินะครับ หนึ่ง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของเขตเทศบาลตำบลเขาย้อย ยังไม่ได้ลงทะเบียนหมอพร้อม มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า มีความประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ โดยพี่น้องประชาชนที่มีคุณสมบัติข้างต้น สามารถแจ้งความประสงค์ของท่านนะครับ ได้ที่เจ้าหน้าที่อสมในพื้นที่ หรือแจ้งได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม โทรมาที่ ศูนย์ สาม สอง ห้า หก สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ต่อ สอง สาม นะครับ วันและเวลาราชการเช่นกันนะครับ นอกจากการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แล้วนะครับ โรคไข้เลือดออกก็ยังเป็นอีกโรคหนึ่งนะครับ ที่สำคัญที่เราจะต้องเฝ้าระวัง และก็ช่วยกันป้องกันนะครับ เนื่องจากในแต่ละปีจะพบผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก โดยเจ้าหน้าที่นะครับ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับเจ้าหน้าที่อสม ได้ลงพื้นที่พ่นหมอกควันในเขตเทศบาลอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้นะครับจะลงพื้นที่พ่นหมอกควันในชุมชนของเขาย้อยหมู่ที่หนึ่งพัฒนา พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชน กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในบ้าน เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอาการป่วยให้แก่พี่น้องประชาชน ในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับ จะลงพื้นที่ชุมชนเขาย้อยบ้านบนพัฒนา โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ ปิดท้ายกันที่บรรยากาศการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนในเขตเทศบาลตำบลเขาย้อย โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ นายถาวรบัวชู รองนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ปลัดเทศบาลและเจ้าหน้าที่เทศบาล ร่วมกับผู้ใหญ่ธวัชเชื่อมชิด อำนวยความสะดวกและสังเกตการณ์การคัดเลือกคณะกรรมการชุมชนของหนองแหนนะครับ หมู่ที่สองตำบลทับคาง ผลปรากฏว่านะครับ พี่น้องประชาชนของหมู่สองทับคาง เห็นชอบให้ นางสาวสัญญาสายเย็นได้รับเลือกเป็นประธาน นายสุรินทร์สารประเสริฐรับเลือกเป็นรองประธาน นายมนัสเชื่อมชิด นางอารสาอินอินทร นางบุญลือเชื่อมชิด นางพนิพักษ์เกิดผลนะครับ เป็นกรรมการนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับ นายถาวรบัวชู นางนันทวันนินยพร รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ปลัดเทศบาล และเจ้าหน้าที่เทศบาล ยังคงร่วมสังเกตการณ์การคัดเลือกคณะกรรมการของชุมชนบ้านดอนทรายร่วมใจหมู่ที่หนึ่งตำบลทับคาง บริเวณวัดดอนทราย ซึ่งคณะกรรมการชุมชนวัดดอนทรายนะครับ ได้ร่วมได้ร่วมกันนะครับ โดยวันนี้นะครับผลการคัดเลือก ปรากฏว่านะครับ นางปราณีวรรณเลิศ ได้รับเลือกให้เป็นประธาน นายอัครเดชแยกรัง รับเลือกเป็นรองประธาน นางพรสวรรค์เชื่อมชิด นางพยอม เรืองดี นายวิสุทธ์แอบุตร นายบัณฑิตเชื่อมชิดนะครับ ได้รับเลือกให้เป็นกรรมการ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับ จะมีการคัดเลือกคณะกรรมการชุมชน ที่บ้านห้วยแก้ว และชุมชนห้วยหลวงร่วมใจ หมู่ที่สามตำบลเขาย้อย จึงขอประชาสัมพันธ์นะครับ ให้พี่น้องประชาชนของทั้งสองชุมชน ออกมาร่วมการคัดเลือกคณะกรรมการชุมชน เพื่อเป็นตัวแทนในการทำงานร่วมกับเทศบาลนะครับ ออกกันมาออกมากันเยอะๆนะครับ ครับและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่ได้นำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบในวันนี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ